อ๋อ
นี่นะครับ ผลของการส่งนาน กี่วิครับ
ไม่ถึงห้าวิครับ แป๊บเดียว
ใส่ใส่สวยๆระวังนิ้วนะครับ กลางคืนนี่ถ้าไม่มีครีมนี่ปลดเหยื่อสดนี่อันตรายสุดๆ เต็มปากเลยครับขี้ดิน มันจะแพม
อ๋อ สวย
ไม่เถื่อนจริงทำไม่ได้นะครับอย่างนี้ ไม่เหี่ยวครับไม่เหี่ยวนะตั้มบอก แดกอย่างนี้ก็ต้องตายดิครับไม่เหลือ คงจะโลกสวยไม่ได้ครับปล่อยไม่ได้
อืมลงกระเพาะแล้วครับ ไม่รอดครับ
มันต้องอย่างนี้ครับ นี่นะครับโอ้โห ลองเทียบดูครับเทียบ สวยงามครับสวยงาม ช็อตนี้เจ๋งๆ
ปลดล็อกแล้วครับอันนี้ไม่แห้วแล้ว วัดผิดมาหลายตัว
นี่ครับ ขอบคุณครับนี่นะครับชมหน้าครับ มาตั้มสมถุยนะครับ